มาไปดูใน YouTube ดิมันจะ delay ปะวะ YouTube มันจะ delay ปะวะ YouTube มันจะ delay ปะวะ delay วะ ไม่น่า delay หรอกมั้ง ไม่น่า delay หรอก มั้ง มั้งนะ เออลองแชร์แชทโลกสิมันจะมีใครเล่นกับเราไหม แชร์แชทโลกสิจะมีใครเล่นกับเราไหม แชทโลกจะมีใครเล่นกับเราปะวะ ฮัลโหลครับเปิดไมค์กันได้ไหม คนไหนพูดอยู่ครับ อ๋อโอ้ยชุดนั้นชุดออกมาจากไหนอะทำไมผมไม่เคยเห็นเลยอะ มันเพิ่งเข้าเหรอ อ้าวเหรอก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่เห็นเลยผมว่าจะดันสี่สี่หรือเล่นแหลงใหญ่อะไปเล่นกับผมไหม อืม นี่ขนาด โอ้แต่ว่าแต่ นายเลยผมเพิ่งมาผมก็วันวันๆผมมัวแต่ตีป้อมอยู่เลยเนี่ย ผมเล่นแต่ อาร์ วี อะ ผมผมพูดอยู่เนี่ยคนชื่อหัวห้องอะคนที่เป็นหัวห้องอะหัวห้องชนชื่อกรทออะ ผมวันหนึ่งอะผมตีแต่ อาร์ วี อยู่เลยแทบจะไม่ได้จับ Free Fire หรือบางทีก็ทำงานไงผมก็แบบไม่ค่อยว่างเล่นด้วยไงวันนี้ว่างก็เลยมาเล่น ครับผม ได้หมดอะผมยังไงก็ได้อะถ้าดีกว่าลบไปถ้าลบคนเดียวก็ลบคนเดียวจนเบื่อแล้วมาลบด้วยกันดีกว่าจะได้ไม่เบื่อ ลบก็ ไม่รู้จักว่าลบคนเดียวแล้วมันเหงานะลบคนเดียวแล้วมันเหงาต้องลบด้วยกันมันถึงจะสนุก อืมอ๋อซีซั่นนี้ผมไม่มีเวลาดันเลยซีซั่นที่แล้วผมแค่สองสามดาวเอง อ่าประมาณสามดาวซีซั่นที่แล้วซีซั่นนี้ผมไม่ค่อยว่างวันนี้ก็ทำงาน ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ผมอายุยี่สิบสองครับผมที่ใส่หัวแมงสาบอายุยี่สิบสองครับ อ๋อ มีบางทีอะบางทีไม่ก็คือแบบนานๆทีจะได้เล่นมันก็แบบเออก็เลยว่ามาเล่นหน่อยแต่เล่นแต่ละตานะเล่นเล่นคนเดียวก็ลบยอมรับลบนะแต่ก็ อืม แต่ก็ไม่มีเพื่อนเล่นเลยหาเพื่อนเล่นด้วย เดี๋ยวจะเดี๋ยวว่าจะเก็บแต้มหรือตีแต้มก็ได้หมดอะขอแค่มีเพื่อนเล่น โอ้ยได้หมดครับบอกแล้วครับเราจะลบไป เราจะลบไป ไม่รู้ว่าผมเอาแต่พาเลตไอวอลมา ได้ได้ไอ้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ทำอะไรได้อะผมยังไม่ไอ้นั่นเลย สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็สายพวกสายน้องหมอก็สบายเลยสิ แล้วสายน้องหมอก็สบายเลยสิ โอ้ อือฮะ ก็คล้ายๆแบบถ้าใช้กับตัวเคก็น่าจะได้อยู่ถ้าเล่นกับเคอะได้อยู่ พวกเคสายน้องหมอกอะผมจำได้เคนน้องหมอกมันจะใช้เยอะ มามาผมจะกดแล้วนะ โอเค ก็อ่ารับอ่าคนรับแล้วคนไหนอีก โอเคครับ โอเคโอเคไปเดี๋ยวพี่เอาไป ทำไมสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยที่พี่มีทำไมไม่ค่อยมีใครใส่เลยอะ สัตว์เลี้ยงที่พี่ใช้อยู่ทำไมไม่ค่อยมีใคร อืม ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงจริงๆไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงหมายถึง ไม่ไม่ ไม่ตึงไม่ไม่ตึงไม่ตึงไม่ใช่ศัตรูนะเราโบยอย่าไม่ได้ตึง ไม่ตึงไม่ตึงไม่ต้องกลัว ได้ ได้หมดอะเล่นอะไรก็เล่นได้เลย แล้วเอาสไนแบบไหนเผื่อเจอเดี๋ยวมาร์คเอาสไนแบบไหน โอเค อ๋อ ลงไหนดีอะลงลงไหนดีอะ เฮ้ย เอาจริงเหรอ เอาไป เราเอาง่ายคือต้นเราจะเล่นแบบต้นเกมไม่บวกกันเลยใช่ไหม จะบวกกันท้ายเกมกันเหรอ ตีนี้โคตรตึง ใช่ใช่มันตามมา มามามาไม่เคยหวั่นไม่ไม่ไม่หวั่นไม่หวั่นมามามาทองมาทองด้านหลังด้านหลัง มันอยู่ด้านหลังพี่ มันอยู่ด้านหลังพี่ ข้างล่างมีปืนข้างล่างมีปืนข้างล่างมีปืน มันตามมาปะ มันอยู่ไหนอะ อย่าวัดอย่าวัดที่เราห้ามวัดที่เราแต่งแต่งตรงตึงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป แป๊บแป๊บแป๊บพี่กำลังไปพี่กำลังไป มันอยู่ไหนเหรอเอาเขาบ้านแอลใต้ล่างบ้านแอลใต้ล่างบ้านแอลอยู่ใต้ล่างบ้านแอลอยู่ใต้ล่างบ้านแอล น่าจะขึ้นบนละ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน เออจากแล้วจะจากแล้วยิงเลยยิงเลยยิงยิงเออ ชุบได้ เอ้ามีคนตายกับคุณหมอราชาแตก ไม่ ไม่มียาทำไงดีใครมียาปะขอยาหน่อยดิ ไหนมียาเอ้ยมีกอเอ้ยมีกอซ่าด้วย โอ้ ไหนยาอยู่ไหนกดยาหน่อยไม่มียา ยายายาไอ้โหตะกล่องหนึ่งเอ้ามีราชาแตก ราชาตาย อะ อ๋อขอบคุณครับ ราชาราชาล้มมวย ราชาล้มมวย ตอนแรกเดี๋ยวว่าแต่ราชาล้มมวยเลยกูก็จะตายอะแล้วเมื่อกี้ ใครมีเหรียญปะมีเหรียญชุบหน่อยก็ได้ นี่ก็มีหนึ่งเหรียญเหมือนกันประกอบได้สองเหรียญแล้ว เอาแล้วราชาราชาต้องประเกิดแล้วตอนนี้ราชาต้องโชว์ตึงเก็บหนึ่งสี่เลย มาถึงโดนมันเก็บนะหนึ่งสี่อะไม่ใช่เราเก็บมันนะมันจะเก็บเรานะหนึ่งสี่นะ ไม่ไม่ที่บอกว่าหนึ่งสี่นี่ไม่ใช่เราเก็บมันหนึ่งสี่นะหมายถึงเราโดนมันลุมหนึ่งสี่ เอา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  เอาสะครบสิ พี่พี่ไม่ได้เข้าอู่เรือเลยเพราะพี่ไม่มียาพี่รู้ว่าอู่เรือมันมีอยู่แล้วไงพี่ไม่มียาพี่ก็เลยต้องออกมาข้างนอก ไหวกันป่ะไหวกันป่ะ เอ้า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  โอ้โห มึงมึงจะรอยิงกูอย่างเดียวว่างั้น ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย เอาไงดีครับ ใช่หนีมาอยู่ทางนี้แล้วเนี่ยหนีมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวหนีมาอยู่รั้วเดี๋ยว เอ้าทำไมมี เอ ดับเบิลยู ดับวะ เอ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมา เออเออจะตายแล้วมันจะตายแล้วอะตัวผู้หญิงอะ มันไม่ตายมันจะตายแล้วมันทนยาอยู่ <laughs> มันจะตายแล้วอะ โอเคโอเคไม่ไม่ประเด็นคือตัวผู้หญิงอะเข้าหัวไม่ตายไม่ตอบแบบนั้นอะยิงเจ็บหนักไม่ตายอย่างชอบเลยเกมดีคุณภาพ เอ ดับเบิลยู ก็มีนะตรงตรงตรงพี่อะมี เอ ดับเบิลยู นะ ตรงพี่อะแถวพี่อะมี เอ ดับเบิลยู นะตรงที่พี่ตายอะมันมี เอ ดับเบิลยู ดรอปอยู่ ใช่ใช่ เอ ดับเบิลยู ดรอปอยู่ แม่งกูอยากจะร้องให้ผู้หญิงมันใส่เกราะ อ๋อ ไม่รู้อะผม ราชาอีกแล้วราชากูจะล้มมวยอีกแล้วราชา โอ้โห ไอตัวผู้หญิงไอตัวผู้หญิงมันไม่ตายได้ไหมไม่รู้อะยิงเข้าหัวไม่ตายอะโคตรอย่างชอบเลย ยิงเข้าหัวไม่ตายตองแปดนัดด้วย เกมดีคุณภาพ ราชาราชาเขาส่วนมากคนชื่อราชามักจะเต็ม เกิดใช่ครับพี่ครับพี่จะ ไม่ถ้าถ้าตอนแรกอะตอนแรกอะตัว ตอนแรกอะตัวผู้หญิงแต่พอน้องเขาพูดอย่างนี้กูว่ามีหลายตัว สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุม สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมขนาดหนึ่งหนึ่งกูยังตายเลย ผมมีผมมีพี่มีพี่มีพี่มีอยู่กับพี่นะพี่ดึงไว้ตรงนี้ให้ พี่อยู่ตรงเนี้ยสนามยิงเป้าเหรอพี่อยู่สนามยิงเป้าเหรอ พี่อยู่สนามยิงเป้าเหรอเนี่ยตรงนั้นใครอยู่สนามยิงเป้ากับพี่อะ ดังนั้นเจ้าเหรียญเดี๋ยวพี่ไอ้นี่กับเหรียญให้แล้วกัน เสียดายว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอสกา ราชา ราชาไม่น่าจากเราไปเลย ราชาไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ต้องเล่นอย่างนี้ไงเล่นแบบไม่เครียดเลย อยู่ตรงไหนอะอ๋อตรงพี่ได้ละพี่ได้ปสามแล้วนะ รู้จักเปล่า รู้รู้จักคำนี้เปล่าเน้นแอคไม่เน้นไม่เน้นเล่นเก่งอะรู้จักคำนี้เปล่าเน้นแอคไม่เน้นเล่นเก่งอะรู้จักเปล่า เหรียญอยู่กับพี่เน้นมามามาจะมาเนี่ยเหรียญอยู่กับพี่เนี่ยรู้จักรู้จักคำนี้เปล่าเน้นแอคไม่เน้นไม่เน้นเก่งอะรู้จักเน้นแอคไม่เน้นเก่งเปล่า เนี่ยเนี่ยเอาไม่เชื่อมาดูด้านหลังที่ใครตายอยู่มาดูเดี๋ยวเน้นแอคไม่เน้นเก่งอะ ก็บอกกดบัลเลอร์เลยนะตรงนี้สามเหรียญนะเนี่ย นะตรงนี้สามเหรียญพี่จึงไว้สามเหรียญเนี่ยเน้นแอคไม่เน้นเก่งนะเห็นไหมล่ะ กูเล่นไม่เป็นหรอกกูเอามาอย่างเดียว กูเห็นเขามีกันกูก็ต้องมี ตอนนี้เวลเจ็ดมีแค่สองก็บอกอยู่มั้งพี่กำลังอัพไอ้นี่อยู่ เอ็ม เอ็ม แปด อยู่เราเราอัพ เอ็ม เอ็ม แปด อยู่ บอกแล้วครับไม่ไม่เล่นไม่เก่งแต่กูเน้นแอคอย่างเดียว อ้าวอีกแล้วราชาล้มมวยอีกแล้วเปลี่ยนชื่อเถอะเป็นชื่อราชาล้มมวย อ๋อยังไม่แน่ยังไม่แน่อ๋อ อาจไม่ล้มมวยอาจจะเป็นลมเลย อารมณ์วูบ วูบหลับไปเลย ราชาผู้ที่ลงมาปุ๊บยังไม่ยังไม่ทันยิงเลยราชาคุณนอนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเราเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะคนอื่นเขาเล่นอะไรคนอื่นเขาส่วนมากเขาเล่นแบบโชว์ตึงโชว์แบบโหดๆตีตีเรานี่โชว์วิ่งวิ่งอย่างเดียวไม่เดินข้าว <laughs> เดินวิ่งอย่างเดียว วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งนอนบอกไม่ทำมาแล้ว ซองควงไปไหนวะเดี๋ยวนี้ซองควงไม่ drop เลยเหรอ ไม่ค่อยเห็นซองควง เพราะตอนแรกอะเอ้ยมีใครเอามอไซค์ว่าตรงนี้มีมอไซค์ตรงที่ โอ้ทุกคนนี่ตีเราสามัคคีกันดีจังเลยสามคนนั้นก่อกลุ่ม สามคนนั้นก่อกลุ่ม นี่นี่สามคนนั้นก่อกลุ่มกูก็อยู่นอกมองอยู่คนเดียวโคตรโก้ปะล่ะ อย่างโก้เลยอะอืมคนอื่นเขาวิ่งเข้าวงกันแล้ว ไม่มีนะตอนแรกอะมีเมื่อก่อนอะมีนะ ไม่เมื่อก่อนอะมีมีอะไรนะเห็นเขาบอกว่าเป็นบาเลตปะ เมื่อก่อนบาเลตไม่ใช่เหรอบาเลตหรือ เอ ดับเบิลยู วะเมื่อก่อนอะตอนที่ยังไม่อัปเดตอะ มัน อืมเยอะ จำไม่ได้อะมัน เอาอะไรนะ แยกแยกได้แยกได้มันแบ่งได้แล้วมัน ไม่ไม่มันแยกได้นะตอนนี้จากมีสองกล่องได้คนละกล่องก็แยกได้นะรู้ยังมันเหมือนพับจีแล้วอะ มันจะเหมือนพับจีแล้วอะ ใช่ใช่ตอนนั้นเมื่อก่อนนะโอ้โหกูแบบไม่อยากจะแบ่งนะแบบถ้ามันแบ่งได้แบบเออถ้าสมมติเป็นสองกล่องแบ่งคนละกล่องยังดีเออเมื่อก่อนนะแยกสองกล่องถ้ากูให้กูกูก็ไม่ต้องใช้อะ ไอ้ยโดนอะไรอะ เอ้าเฮ้ยมีคนคิวเนียนเฮ้ยมีคนคิวเนียน มีคนคิวเนียนตัวไม่พูดอะไรเลยคิวเนียนเลย คุณหมอมีคนแอบคิว มีคนคิวเนียนเลยเห็นว่าเมื่อกี้มีคนขึ้นค่าตายด้วยเมื่อกี้สดๆเลย เออดูมีคนคิว ผมตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพครับผมพี่อยู่กรุงเทพกัน ด้านหลัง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 น็อตราชาราชาด้านหลังด้านหลังมีคนขับรถอยู่ด้านหลังเรา มอไซค์ปะน่าจะมอไซค์หลังเข้า มียาเปล่า เอ้า ตายแล้วเหรอ นี่สินะเขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังแต่ นี่สินะที่เขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังแต่ของเราคือสามัคคีคือพัง เอายาปะมิ เอายาปะเอายาปะราชาเอายาปะเดี๋ยวพี่ทิ้งยาให้ อะพี่ทิ้งให้ก่อนนะนี่นะพี่ทิ้งให้แล้ว กระสุนลูกซองเหรอมีอยู่สิบหกนัดอะพี่มีอยู่สิบหกนัดสุดท้ายแล้ว เฮ้ยขบวนนี้ขบวนนี้ ดาวดาวดาวหนึ่งหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างบน โอ้ยมันชุบกันแล้วอะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วชุบชุบช่วยน้องเขาไม่ทันแล้วเพราะว่ามันมันดักกันแล้วมันอยู่บนเขา เอ้ยโชคดี See you again บ๊ายบาย เฮ้ย รอดได้ไง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหน หมดปะหมดปะ หมดยังหมดยัง สวย สวย สวยที่กูไม่ได้คิวเลยสวย ไอ้เหี้ยตอนเขาเขาขึ้น ไม่น้องมันขึ้นได้ยังไงวะ น้องมันขึ้นได้ขึ้นมาข้างบนได้ไงอะเพราะจังหวะนั้นอะขึ้นยากนั้นอะ เกือบได้เป็นผู้ชมแล้ว แล้วตรงไหนดีวะ ไอ้ยตรงตรงที่แรกอะทำไมมีไอ้วอลตรงที่แรกอะ ตรงกล่องแรกข้างหน้าเราเนี่ยมีไอ้วอลตั้งอยู่เนี่ยเต็มเลย เอ้ยมีมีมีตรงนี้มีตรงนี้มีหลังหลังไอ้วอลนี้มี ตรงนี้เต็มเลย อยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลาง อยู่บ้านกลางหมดเลยอยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลางบ้านกลางหมดเลยบ้านกลางหมดเลย บนบ้านบนบ้านมี น่าจะตีหนึ่งอะให้พี่เห็นตีหนึ่งเลยอยู่สี่ตัว บนบ้านกลางก็มีบนบ้านกลางมีโอ้ดูดิโอ้โอ้ดูดิมันยืดดิโอ้ ไอ้เหี้ยบ้านกลางอะไรเยอะขนาดนั้นอะ เยอะจริง เยอะจริงบอกเลยอันนี้เยอะจริงไม่จริงนัง ไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปเราได้วงเราได้วง ใช่ใช่เราได้วงเราได้วงเราไม่ต้องรีบเราได้วงเราได้วงเราไม่ต้องรีบอยู่ตรงพี่อะได้วงอะมันต้องรีบดันเพราะถ้าดันเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแม่งเล่นหลอยหรือไม่แน่ก็เล่นดักกัน ก็เลยไม่อยากให้ดันเอาคนคมไว้ก่อน เอาแล้วอุ้ยโดนด้วย เอ้ยยิงหลังแก๊กันยิงหลังแก๊กันยิงหลังแก๊กัน เอาแล้วเอาแล้ว แล้วเอาแล้วครับเอาเอาหัวคิวอีกแล้วเฮ้ยกูไม่คิวแล้วเหลือคนเดียวเหลือตัวเดียวไล่แล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะกูได้คิว ได้คิวตัวท้ายได้คิว นี่ กูโดดปุ๊บได้เอาตองควงงัดแตกเลย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งคิวทำไมไม่ได้เกลียดนะหนึ่งคิวทำไมหกร้อยทำไมซ้ำศพ อืม เฮ้ยรู้จักเปล่ารู้จักวีรบุรุษนัดสุดท้ายเปล่า ไม่รู้ว่าน้องอยู่ตั้งนานคุณว่าเดี๋ยวกูใส่เข้าไปปุ๊บใส่ป้าบป้าบหลับ บอกแล้วครับ เอาจริงๆพี่ไม่เอาจริงพี่ก็อุ้ยแต่ตัวนั้นตัวผู้หญิง ไอ้ตัวผู้หญิงที่พี่โดนนะแม่งแหลงแดงด้วยไอ้แค่สามพันสามกูโดนสามพันสามยิงตาย ให้ตายเถอะ ไอ้ตัวผู้หญิงนะที่พี่ตายเพราะซองซองยาวมันอะที่พี่เอาซองแปดนัดยิงมันที่แบบหัวจะตายอะ เออนั่นแหละไอ้เหี้ย อืม โอ้โอ้ยว่าเอาง่ายอะรีตั้งแต่วันแรกพี่เล่นวันเดียวขึ้นแดงอะขึ้นแกขึ้นขึ้นแดงเกือบขึ้นแดงแต่ไม่มีเวลาเล่นอีกประมาณวันเดียวมั้งก็ได้รีแลงเล่นวันแรกอะเกือบขึ้นอยู่ประมาณไดสาม วันเดียวขึ้นไดสามสองวันขึ้น สามประมาณวันที่สองไม่ได้เล่นเพราะไม่ค่อยว่างวันที่สามขึ้นแดง ใช่พี่มิตี้แต่พี่มิตี้แต่ตี้พี่อะมีอยู่แค่สามคนนะเข้าใจปะตี้พี่ขาดอีกหนึ่งคนต้องการคนที่แบบไม่ต้องการคนตึงต้องการที่ว่า เอาง่ายคือแบบ ถ้าเล่นกับคนอื่นเขาเรียกว่าโชว์ตึงแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแบบเหมือนแบบ เล่นกันแบบถอดสมองเล่นกันอะรู้จักวะรู้จักคำนี้ป่ะว่าถอดสมองเล่นกันอะ ทรงทรงแบบถอดไอ้เหี้ยแบบคนคนมองคนอื่นจะบอกไอ้เหี้ยนี่ตีนี่ตึงจังแต่ถ้ามาดูใน step การเล่นอะไอ้เหี้ยโวยวายกันทั้งตีอะเฮ้ยเบิร์ดดูที่จะตายแล้วเฮ้ยดูนี่นี่เอาไอ้เหี้ยนี่มันเต้นเออประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ตีพี่คันหนึ่ง ได้ถ้าเกิดเราจะเข้าอะแต่ตีพี่แต่ตีพี่อะอยู่ใน แคน กันหมดเลยนะใน แคน เดียวกับพี่เพราะ พี่เป็นคนเป็นรักษาการ แคน สาขาหนึ่งไงเพราะเดี๋ยวพี่จะเปิดสาขาสองต่อ แล้วตีพี่ก็ขาดหนึ่งเพราะตีพี่อะอยู่ใน แคน พี่กันหมดเลยน้องพี่เองเนี่ยแหละ มีคนหนึ่งอายุสิบเก้ากับสิบสิบเจ็ดสิบเก้ากับสิบเจ็ด พี่อายุเยอะที่สุดนะตี ได้หมดอะไม่ต้องการคนตึงบอกคำเดียวพูดแล้วนะไม่ต้องการคนตึงต้องการคนที่เล่นแล้วแบบ นั่นแหละที่เคยพูดไว้อะ โวยวายอย่างเดียวไม่เน้นไม่เน้นไล่คิวเน้นโวยวาย รู้จักว่าไม่เน้นไล่คิวเน้นโวยวาย ประมาณนั้นเลย ไม่ของพี่อะบางทีพี่ก็บางทีก็เล่นนะ แต่เข้าใจปะคือบางทีพี่มันแล้วแต่วันว่าว่าวันนี้จะได้หยุดหรือไม่หยุดเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าวันหยุดหยุดไม่หยุด อ๋อ มันจะบอกว่าบางทีนะพี่พูดเลยนะ บางทีเรียกอะไรเดียว